สามตัวเลยนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้คักแต่ว่า
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
เว้ยเราถือสามตัวกันยังวะ
ถือตั้งแต่บน
อืม
อืม
โอ้
อันอันหมู่หมู่นั่นเพิ่นถือแต่ลาง
สามตัว
เออ
อืมเจ็ด
อืมทางนั้นถือ
อืม
เก้า
ลางเจ็ดเก้า
อืม
ป๊าดจังไดจังไปพอกระดาษเนาะ
เจ้าก็จะเว้าอะไรแม่ล่ะคือไร
<laughs>
บ่มักตัวเด้
อืม
อ่า
เนาะก็คนตรงเนาะ
เป็นจั่งใดแม่ แม่ถูกไอ้นี่เหรอครับผม ถูกสามตัวเลยเปล่าแม่
จ้า จ้า
อืม
ถือสามตัวนั่นล่ะ
ครับ
ห้าเก้าแปดตรงๆล่ะแม่น
ห้าเก้าแปด โอ
อืมเด้
้
โอ
นี่เด้นี่เด้
้
ไหนๆแม่
นี่เด้
นี่เราใส่
มามาโชว์หน่อยแม่
นี่เด้นี่เด้
ใส่ใส่ใส่แม่โจ้ให้เบิ่งหน่อย
นี่เด้ นี่เด้
โอ
เพิ่นเขียนไว้จัง้ซี่เลยไปคัดเอา
นี่ แม่นก็เอาสามตัวนี่
ป๊าดสามตัวคักคัก
ห้าเก้าแปดเลย้บ่แม่
โอ ย
ฮะ
ลืมเปิดเสียงพี่น้อง
ห้าเก้าแปด
อืม
ขออภัย
คือเก้าแปดแปดเก้าละทั้งสองตัวทั้งโต๊ดนั่นละ
เอฟ ซีว่าคือบ่มีเสียงพะนะ
ครับ
โอ้เพิ่นเขียนถิ่มไว้จังซี่บ่แม่
เพิ่นเขียนไว้ปูไว้งานนั่น
ครับ
อืม แม่ก็เลยไปคัดเอา
ก็เลยคัดเอาเห็นสามตัวนี้ล่ะ
ห้าเก้าแปด สามตัวพุ่นตัวหั่นน่ะมันเข้าหั่น้น่ะ
โอ สามตัวเลยนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้คักแต่ว่า
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แม่
เว้ยเราถือสามตัวกันยังวะ
ถือตั้งแต่บน
อืม
อืม
โอ้
อันอันหมู่หมู่นั่นเพิ่นถือแต่ลาง
สามตัว
เออ
อืมเจ็ด
อืมทางนั้นถือ
อืม
เก้า
ลางเจ็ดเก้า
อืม
ป๊าดจังไดจังไปพอกระดาษเนาะ
เขาอันคันมันเขาว่าอันแม่เจ้า ยังว่าดวงดี
เขาว่าอันคันแม่นเขาขายแม่เจอสองล้าน
ดวงดีปู่ย่าเพิ่นสุกใส่ตัว
โอ้
โอ้ย
<laughs>
สาธุ
เพิ่นบอกผู้อื่นพุ่นเนาะเอาเข้าไปให้เพิ่นบ่ไปก็เลยแม่นแม่ไป
เออ
ครับ
ก็เลยไปเห็นเอ้าตัวเตียคือบ่เห็นกระดาษอยู่นี่ตะกี้หมู่บ้านนี่ก็เอาไป้ให้อยู่คือบ่มี
โอ เอามาเบิ่ง
อืม
นั่นดอก
ได้แม่โอ้เพิ่นไปเห็นแผ่น
บัดมื้อนี้
อืม
นี้
คือมีว่าสิ
โอ
นั่นล่ะ
้
เออ
ดวงคือว่าล่ะ
ก็เลยได้สามตัวเลยนะแม่เนาะ
แม่น แม่น
เอาเพิ่นมาเฮ็ดวัดอยู่นี่เด้ เพิ่นก็มา
ครับ
จังหันจังเพลมาซอยสร้างเนาะก็ได้ตัว
อืม
มื้อนี้สิมาเอาใหม่บ่จ้าสิมาตีเอามาเอาใหม่ติ
ครับ
มาเลี้ยง
โอ้มา
โอ้ จะมา
มา
เลี้ยงมา
เลี้ยง
เลี้ยงซื่อๆ
เลี้ยง
โอ
อืม
้
พุ่นละมื้อเลาะพุ่นละจักสิมาขอไหม
โอ
ครับผม
จ้อๆพุ่นละขอ้ไปแล้วก็จักสิไปซื้อไสมันสิอั้นก่อนเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ถ้าอันแม่แม่ไปใส่ก็บ่ได้เงินจากเขาก็บ่ขายเนาะ
ก็เอาจ้อๆซั่นตัวจังก็สิทันเพิ่น
คันแม่นเขาขายแม่บ่มีสอบปุ๋ยใส่ปะ
โอ้
โอ้บ่มีฮอดสอบปุ๋ยใส่คันเขาขาย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ฟังงานกันแม่นเพิ่นให้แต่โดนมันก็บ่มีหม้องซื้อคือเก่า
ครับ
จ้า
ครับ
มันก็สิอั้นหมู่แม่ก็สิบ่ได้อีกแล้วบัดนี้
โอ้
<laughs> ได้อิหยังมาเลี้ยงมื้อนี้
เอา
มื้อนี้ได้ไก่
ครับ
จ้า
ได้ไก่ได้ไข่
อื
ค่ะ โอ้มี
ม
ไก่โต
ไก่มีไข่
ไก่โตผลไม้นั่นล่ะ
ผลไม้ โอ้เพิ่นเพิ่นจะกินแบบนี้
อืม
เป็นเลี้ยงภูมิบ่จ้า
จ้า
เลี้ยงภูมิวัดนะคะวันนี้อันเพิ่นเอิ้นย่าหยังก็
เลี้ยงยา ยาสิน
ยาจินล
ย่าศิล
ลาม
า
ย่าซิ่นลาม
าม
มยาคนสวย
รู้สึกว่า
ยาคน
<laughs> ย่า
มารู้สึกว่ามาปี
สวย
ย่าให้โชคดีอืม
นี้ย่าจะให้โชคบ่อยนะครับเนาะ
แม่น
เออ
อืมเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆล่ะแม่นบ้านเฮาบ่ถูกบ้านอื่นเพิ่นก็ถูก
ครับ
โอ
ถูกมาเรื่อยๆเนาะ
สัต
จักสิเรื่อยบ่เรื่อยแต่สร้าง
เออ
อ้อ
พระใหญ่ก็ยังแล้วเนาะ
แม่แม่แม่น
เนาะ
โอ
ก็ได้
อาจารย์
อื้อ
น้ำยานี่เด้นั่น
กันอาจารย์สิกันอาจารย์สิเฮ็ดมีแนวเฮ็ดจังซี่เพิ่นสิให้ตลอดเดี๋ยวนี้เฮ็ดหอระฆัง
เดี๋ยว อืมเพิ่นให้ตลอด
โอ้ตอนนี้กำลังทำหอ
โอ้เฮ็ดพระใหญ่ก็แล้ว
แม่น
ระฆัง
ย้อนยานี่ล่ะนั่น
ว่างั้น มื้อนั้นก็เทพระเด้มื้อนั้น
ครับ
เอ้ย
เออ
หกเก้าแปดพู้นแหล้ว
โอ
จุดธูป
เลข
้
เลขหัวหมูแหม
สามโตเป๊ะ
<laughs> บัดเพิ่นไปเขียนในหันห้าเก้าแปดบ้า
สามตัวเลย
โอ
โอ้
้
เต็ม ๆ เลยเนาะ
บาทสิได้เนาะ
อ่
เออ
ได้ตัวหนึงเขียนตัวหนึงถือเต็มเต็ม
า บัดนี้ จังแม่นบ้านเจ้าของได้บัดเพิ่นยังสิได้หลายซุมเพิ่นนั่นมา
เขาเจ้ามาก
เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำทางไกล
อืม
งวดนี้มีตัวมักบ่ล่ะแม่งวดนี้มักไป
ยังบ่กันคือดอกสั้นอยู่
<chuckles> สั่นนี่คือสั่นดีใจ
ถือกหลายมันถือก
ได้หล
บ่แม่
สั่นดี
หลาย
าย
ใจตัวเนาะ
ถูกหลาย
ดีใจ
อื้อ
โอ
น้ำเด้
ป้าดบ่เคยถือเลขสามตัวก็สั่นละเนาะ
อ ปาดถือกเบิดบ่นั่งอยู่นี่ถือกเบิดบ่
จ้า
โอ้ถูกกันหมดทั้งวัดเลยนะครับ
แม่ก็ถือกเตะ
เขาถือสองหมื่นยังว่าเขามาขายกับแม่เขากับแม่เขาขายแม่แม่เจ้าสองสอบ
เขาเจ้าอันซื่อๆก็เลยมันก็เลยได้ซ้ำ
ปาด
โอ
นั้น
เอาหยังสองสอบ
้
เอาเงิน
เอาเงินปา
เอาเงิน <laughs>
เจ้ามือเขามาขายเนาะ
ดดีใจน้ำเด้อ
โอ้ ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะครับเนาะ
ค่ะบรรยากาศคึกคืนเนาะค่ะเพิ่
ครับ
ซื้อบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อล่ะ
นถือเลขโชคดีค่ะ
บ่ถูกแต่ผู้บ่ซื้อ
เพราะว่า แม่น
โอ้
เพราะว่าหยังเขาเจ้าเขาเจ้าก็อัน
เอาแล้วเบิ่งได้บ่บ่แม่นบอกธรรมดาเด้แห่ต้นดอกเงินพุ่นเด้
ครับ
บอกแหม
เขาเจ้าเฮงบ่สนใจซื่อ
รถเขาเจ้ามาอั่นไกลไปไกลมานำทางหดน้ำจังซี้
ห้าเก้าแปดนี่นะครับ
ๆมีอันเจ็ด
ห้าเก้า
บอกอ้อม
เจ็ด
เจ็ด
บ้าน
เก้าเนี่ย
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้
เมื่ออันอาจารย์ปล่อยแล้วเด้อเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าทั้งฟ้อนทั้งมวนโอ้ยหมดมือหมดเส้น
เก้า
ให้ว่าคนนั้นคนเฮ็ดบุญนำอันนั้น
เนาะ
เออ
หนีบต้นเอาเงินนำเขาเจ้าก็บอก
โอ้
เพราะ
เขาเจ้าคัน
ครับ
อืม
บอกเบิดบ้าน
ใดมาเขาเจ้าท่านนำก็บอกเขาเจ้าว่าอั่นพระอาจารย์บอก
โอ้
อ
อะนะ
แสดงว่าถูกกันทั้งบ้านเลยนะแม่เนาะ
ืม เขาเชียร์บ่บัดนี้ไทบ้าน
สำหรับคนที่เชื่อ
ผู้นั้นเขาเจ้าว่าเออสิลองมึงอยู่ดอกมันตัวเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้
อ่าผู้เสียก็ได้ผู้บ่เสียก็บ่ได้เอาคือว่านั่นล่ะ
โอ
คันผู้ใดบ่เชื่อก็เป็น
้
ไปบอกเขาตัวใดก็เบิดบ้าน
คันผู้ใดบ่เชื่อก็เป็นขี้หัวเจ็ดเก้าเรียกลาง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
โอ
แต่ แต่ ห้าเก้าแปด นี่แม่ได้คนเดียว
้
บ่แม่ได้คนเดียว
อ้าเจ้าคือเอาเปรียบหมู่แท้
อ้าว ทำไมคนอื่นไม่ได้ครับ
บ่ลบอัน
เอากระดวงของแม่เนาะเพิ่นสุก้ใส่เนาะ
โอ เออ เนาะ มันอยู่ที่ดวงจริง ๆ
แม่ละ
เพิ่นมา
แหละครับผม
อืมแม่ล่ะแม่น้อยก็หมู่ก็เลยได้
เพิ่นมาผู้เดียวเด้
ดีใจน้ำเด้อค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำพิธีนะครับเนาะทีนี้
เอ อ
ไป เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวก็จะไปร่วมพิธีนะครับเผื่อวันนี้เผื่อมีโชคมีลาภเผื่อได้โชคนะครับเนาะ
เออ เออหาเที่ยได้เออ
แมนครับแม่ เดี๋ยวย่า
เออหาเที่ยเอ้ย
ใจดีเดี๋ยวย่าให้อีกเนาะ
จะบ่ใจดีจังได
ให้สามโตตรง
เนาะ
เออ
ตั้งม่วนเนาะ
เป๊ะ
เออ
ทั้งที่ลากันเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังขึ้นเพิ่นตั้งขึ้นถือก
เออเพิ่นได้
แม่ แม่ถูกหลายไหมครับแม่
แม่ถือสองหมื่น
โอ้ ดีใจด้วยนะแม่เนาะแต่ว่าไม่ได้สามตัวเหมือนเขา
จ้า สามโตบ่เอา
ได้เจ็ดเก้าอย่างเดียว
จ้าเอาแต่ลาง
เอาล่างอย่างเดียว
จ้า
อืม โห คุณแม่ดวงเฮงนะครับเนาะ
อาจารย์ว่าให้เน้นลาง
ฮะ
น้องชายได้หาหมื่น
น้องชายได้ห้าหมื่นอีก
จ้า
มาได้กับปู่นี่แหละครับ มาได้กับย่าซิ่นลามนี่แหละครับ
จ้า แม่นี่ล่ะได้น้ำปูน้ำก้มนี่ล่ะ
โอ้ เอาต่อไปเราก็จะไปร่วมพิธีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ก็จะขอต่อไหมหรือว่าจะรอดูตัวเลขกับปู่ครับผม
อาจารย์ว่าจะจ่อเพิ่นว่าซั่น
อืมจ่อๆก่อนเนาะ
จ้า จ่อจ่องวดพุ่นล่ะ
ครับ
ไปมาไปเยี่ยมปู่ก่อนเนาะ
โอ้แต่ว่าก็ถือว่าแม่นเนาะ
จ้าจ้า
อ่ะ เอฟ ซี ตามมาครับผม
เห็นตัวใดเว้าสู่ฟังเนี่ย
โอ้ยังคือเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าหกสามสามหก
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อไม่หันมาจักหน่อยนะ เห็นตัวใดก็จ้ะ
เพิ่นว่าสามหกอะไรแต่ว่าแม่ว่าเป็นหกสามสอง
หกสามสอง
หกสามสอง
อ๋อคือว่าเป็นเด็กเป็นน้ำตาเทียนเนาะ
อืม
จ้า
เฮาเบิ่งอ่ะมันคล้ายๆหกสามสอง
แม่น
มันคือตัวเลขเนาะแม่เนาะ
แม่นมันคือตัวเลข
หกสามสอง
สองตัวเด้อแม่สองตัวมีบ่
สองตัวก็สิเป็นสามสองหกสามไปจ้า
สามสองหกสาม โอ้ คือสิไปมาเอามือนี่ก็สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเห็นบ่ค่ะ
แม่น
<laughs> สามตัวเห็นเป็นตัวไหนแม่สามตัวนี่
สิเอา เอ้าหกสามสองไง
หกสามสอง
หกสามสอง้โศกไปโศกมันแล้วแต่ไปสิ
โอ
จ้า
เห็นเนาะ
ครับคุณแม่เห็นเป็นหกสามสองนะครับเนาะ
เห็นคือกันบ่ค่ะมาน้ำกัน
ตาไฟตามมันคือว่าแหละเนาะโศกไฟโศกมัน
จ้าแม่นโศกไปโศกมัน
แต่แต่งวดเมื่อกี้คุณแม่นี้ได้โชคเลยนะครับเนาะ
เอ้ยมันว่าโศกเต็มๆเนาะสามตัวเนาะ
ได้จักตัวก็
โอ
ห้าเก้าแปดได้บ่
้
ห้าเก้าแปด
เออ
เออจะแม่นบ่มาเนาะเฮางวดที่แล้วก็ได้
เออ ทั้งโตทั้งโต เออก็จังซี่ล่ะเนาะทั้งกินทั้งเว้าเนาะ
เออนั่นแหละครับผม
<laughs>
ธรรมชาติดีแม่
ได้ผลไม้มาไหว้ก็
แม่น
อืม
อ่าโอ้เพิ่นถือสามตัวไปแล้ววันนี้
<laughs> หกสามสอง
อ่า
เห็นงวดนี้หกสามสองนะครับเนาะ
แม่นเห็นคือกันบ่บุนี่ เห็นคือเขาบ่ เห็นเด็กตัวใด
แม่เห็นคือเก่าบ่ครับ
เห็นตัวใดบ่หัน บ่หันเห็นตัวใดซั่นน่ะ
แม่ว่ามัน สาม สามสามหกว่ะ
หึแม่เห็นสามหก ยายเราเห็นหกสามสองแม่เห็นสามหกนั่นนะ แม่ขาวเห็นสามหกอืม
มันก็ตัดกันซื้อคือเก่าล่ะ
อือแม่แม่แม่ขาวนี่สิหมานสองตัวล่างเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากสิหมานเลขล่าง
เลขล่าง
งวดเมื่อกี้ได้กับเขาไหมครับแม่
ได้ตัว
ได้ตัว
ว้าแสดงว่าถูกกันทั้งวัดเลยนะนี่
ตัวใดก็
ได้ หมอนล่างเอาตาราง
ล่างอย่างเดียว
ตารางหลายกว่า
โอ้
ตารางหลายกว่า
ครับโอ้
ตัวหนึงอันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เอาตารางอย่างเดียว
ครับ
เลยไปเอา
อืม
อืม
วันนี้สิซื้อตัวใดเลขล่าง
อันกะจิเบิ่งอันนี้ล่ะแล้วก่อน
ครับแม่เมื่อกี้แม่เห็นเป็นตัวไหนครับผม
แล้วมันหกสาม
หกสาม
หกสามไปซื้อลอตเตอรี่มันเสี่ยงมังกรเนาะ
จ้า
คันเขานี่สิฟันดีเลยแม่นบ่แม่
ก็บ่ใครฝันดอกฝันจื้อบ่ได้
แม่นบ่
อืม หกสามนะครับ คุณแม่เห็นเป็นหกสาม
อืม
แต่สามตัวคุณแม่ที่ถูกสามตัวเห็นเป็นหกสามสอง
เออเพิ่นเห็นสามตัวแม่เห็นสองตัวอันนี้เสี้ยนล่างอันนั้นเสี้ยนสามตัวเนาะ
เออ
แม่เห็นหกสามตัวเดียวสามตัวแม่บ่เห็นบ่
บ่
เออ เป็นขันน้ำมนต์เนาะเราต้องเบิ่งเอาโศกไผโศกมันเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ซุงวดบ่จ้า
อันนั้น เป็นจั่งซี้แหล้วมันหั้นเบิ่งง่ายคักมีหกมีเก้ามีเจ็ดแค่นั้น
แสดงว่าถูกกันหลาย
เออหลายตัว
อืม ถือเบิดวัดเลยบ่จ้า
ซุมบ่วัด ก็ซุมเพิ่นเฮียนนำอยู่เพิ่นก็บ่ซื้อ
อือ
ซุมบ่ได้ก็เลยบ่ซื้อ
ครับ
ซุมเพิ่นซื้อก็ได้
อืม หกสามสองแล้วก็หกสามเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
ค่ะ เป็นแนวทางสอบจังตามตาไผตามมั่นคือว่าแล้วเนาะเป็นเลขน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ใช้วิจารณญาณในการรับชม